XM250 ปืนกลเบาใหม่สหรัฐอเมริกาแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด XM250 มันเป็นปืนกลเบารุ่นใหม่ประจำการกองทัพบกสหรัฐอเมริกาที่ตัวลำกล้องรองรับกระสุนขนาดใหม่ หกจุดแปด คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร หรือ จุดสองเจ็ดเจ็ด Sig Fury ตัวปืนมาพร้อมกับระบบการทำงานแบบแก๊สไหลกลับลูกสูบชักสั้น Gas Operated Short Stroke Piston ฟีดกระสุนจากสายกระสุน ออกแบบและพัฒนาขึ้นมาโดยทาง Sig Sauer ยู เอส เอ ภายใต้โครงการปฏิวัติกองทัพ Next Generation Squad Weapon หรือ NGSW ที่ทางสหรัฐอเมริกาต้องการเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพให้สูงขึ้น เป็นการยกเครื่องอาวุธประจำการทหารราบแบบใหม่ยกเซต จัดหาปืนไรเฟิลจู่โจม ปืนกลเบา กระสุนและอุปกรณ์ช่วยเล็งรุ่นใหม่มาใช้งานในกองทัพ จนทำให้ในหลาย ๆ ประเทศต้องกลับมาทบทวนอาวุธทหารราบของตนใหม่ว่า จะมีการใช้งานอาวุธและกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตร และกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรต่อไปหรือไม่ หรือจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตตามพี่ใหญ่ จุดเริ่มต้นของเจ้า XM250 ได้เริ่มต้นขึ้นในปีคริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด หลังจากที่ทางสภาคองเกรสสหรัฐอเมริกาได้มีคำสั่งให้ทางกองทัพบกสหรัฐอเมริกาทำการประเมินความจำเป็นในการอัปเกรดปืนเล็กยาวประจำกายทหารราบของตนอย่างเจ้า M4 Carbine โดยทางสภาคองเกรสช่วงนั้นได้มีการพิจารณาความเป็นไปได้หลายต่อหลายอย่างเพื่อให้คุ้มค่าต่องบประมาณ หนึ่งในนั้นก็คือการศึกษาแนวทางรวมถึงอาวุธต่างๆของเหล่าหน่วยรบพิเศษจากกองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษสหรัฐอเมริกา ยู เอส โซคอม ที่จัดเป็นหน่วยงานศูนย์กลางควบคุมหน่วยรบพิเศษทุกเหล่าทัพในสหรัฐอเมริกา ซึ่งหลังจากการศึกษาอาวุธของหน่วยรบพิเศษต่างๆของทางสหรัฐอเมริกาก็พบว่าในปืนเล็กสั้น M สี่ Carbine นั้นมีการปรับแต่งเจ้า M สี่ Carbine ปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มชิ้นส่วนและอุปกรณ์ต่างๆหลายๆอย่าง รวมถึงมีโครงการย่อยเข้ามาก็คือโครงการ SOPMOD เพื่อให้ตัวปืนมันเหมาะสมกับภารกิจที่ได้รับเช่น ภารกิจการรบระยะประชิด ซี คิว บี การลาดตระเวนและภารกิจซุ่มยิง โดยการปรับแต่งนี้ก็เพื่อเพิ่มความแม่นยำ ความทนทานและความคล่องตัวในการใช้งาน เป็นการซื้อชุดแต่งจากหลายๆค่ายมาปรับแต่งเจ้า M สี่ Carbine เช่นการเปลี่ยนมาติดตั้งกระโจมมือแบบลอยตัวอิสระเพื่อช่วยเพิ่มความแม่นยำ แถมยังเป็นกระโจมมือที่มาพร้อมกับรางติดตั้งอุปกรณ์เสริม สี่ ตำแหน่ง ด้านบน ด้านล่าง ด้านซ้าย และด้านขวา มีการปรับแต่งไกปืนให้ไกเบา ลื่นและยิงได้รวดเร็ว ปรับแต่งลำกล้องให้เป็นลำกล้องแบบหนาและทนทานเป็นพิเศษ เพื่อความแม่นยำและความทนทาน มีการติดตั้งอุปกรณ์ช่วยเล็งเพิ่มเติมเช่น Red Dot กล้องเล็งที่มีกำลังขยาย และกล้องเล็งกลางคืน มีการติดตั้งไฟฉาย เลเซอร์ และอุปกรณ์ชี้เป้าแบบอินฟราเรด ไอ อาร์ มีการติดตั้งปากกระบอกปืนเฉพาะทางหลายๆแบบให้เหมาะสมกับภารกิจเช่นปลอกลดเสียง ปลอกลดแรง recoil และปลอกลดแสงที่ทำหน้าที่ลดแสงวาบจากการยิง มีการปรับแต่งพานท้ายให้เป็นพานท้ายแบบปรับได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งปรับพานท้ายให้ยืดหดได้ตามสรีระผู้ใช้งาน รวมถึงมีการปรับแต่งชุดเพิ่มลดแรงดันแก๊สแบบ adjustable ลดแรง recoil เพิ่มความนิ่มในการยิง ใช้งานได้หลากหลายสภาพแวดล้อมมากขึ้น ซึ่งเอาตามจริงแล้วนั้น การปรับแต่งปืนเหล่านี้ ที่ในปัจจุบันพบเห็นเหล่าพลเรือนปรับแต่งปืนของตนเองนั้น มันก็ได้รับแรงผลักดันมาจากเหล่าหน่วยรบพิเศษนี่แหละครับ จนในเวลาต่อมาเมื่อทาง ยู เอส โซคอม ยื่นข้อมูลต่างๆเหล่านี้ให้กับทางสภาคองเกรสพิจารณา ซึ่งเมื่อมีการพิจารณาก็พบว่าการจะนำเจ้า M สี่ Carbine มาปรับแต่งขนาดนั้นให้กับทางกองทัพ มันคงต้องใช้งบประมาณอย่างมหาศาลแน่นอน การปรับแต่งต่ำๆเลยก็คือการปรับแต่งเจ้า M สี่ Carbine มันมีลำกล้องแบบลอยตัวอิสระ ลดแรงกดจากการจับ เพิ่มความแม่นยำมากขึ้นแถมทางสหรัฐอเมริกาก็ยังได้รับแรงกดดันมาจากโครงการชุดทหารแห่งอนาคตจากทางกองทัพรัสเซีย Ratnik Program ที่มีเป้าหมายเพื่อยกระดับความสามารถของเหล่าทหารราบทั้งด้านอุปกรณ์ป้องกัน อาวุธและระบบสื่อสาร เป็นโครงการที่รวมเทคโนโลยีสมัยใหม่ไว้ในโครงการเดียว ซึ่งนอกจากชุดเกราะแบบเต็มรูปแบบแล้ว ยังมีโครงการประจำการปืนใหม่เช่น AK สิบสอง และ AK สิบห้า ที่เป็นทายาทของเจ้า AK สี่สิบเจ็ด รวมถึงมีการติดตั้งอุปกรณ์ช่วยเล็งเสริมต่างๆ ทั้งกล้องเล็งแบบ red dot กล้องตรวจจับความร้อนและกล้องเล็งกลางคืน แถมในโครงการ Soldier Enhancement ของทางกองทัพบกสหรัฐอเมริกา ที่เริ่มโครงการมาตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นโครงการประเมิน ทดสอบและปรับปรุงอาวุธยุทโธปกรณ์ของเหล่าทหาร โดยใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่ในตลาด ในช่วงเดือนธันวาคมปีคริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด ก็ยังมีการเผยแพร่ผลการวิจัย และแนะนำให้ทางสหรัฐอเมริกา เปิดโครงการใหม่จัดหาปืนและอาวุธใหม่ๆให้กับทางกองทัพ คุ้มค่ากว่าการอัปเกรดเจ้า M สี่ Carbine ตัดภาพมาที่การประเมินของกองทัพบกสหรัฐอเมริกา ที่ทางสภาคองเกรสมีคำสั่งให้พิจารณานั้น จากผลการประเมินก็พบว่าเจ้า M สี่ Carbine มันยังคงเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าทหารอยู่ และยังคงมีประสิทธิภาพที่ดีสามารถใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ ในด้านปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับการป้อนกระสุนและปัญหาอื่นๆที่พบเจอ ก็ได้รับการแก้ไขด้วยการเปลี่ยนชนิดกระสุนและแมกกาซีนที่ใช้งานเจ้า M สี่ Carbine มันยังมีปัญหาอีกหนึ่งอย่างที่คู่ตัวกับมันก็คือเรื่องพลังทำลายล้าง ทางสหรัฐอเมริกามีความกังวลในเรื่องพลังทำลายล้างของกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตรนาโต ซึ่งกระสุนเบอร์นี้มันเป็นกระสุนที่เร็วมาก จัดเป็นกระสุนความเร็วสูง เพียงแต่ว่าหน้าตัดของกระสุนเล็กและพลังทำลายล้างไม่สูงมากจะถามว่าความนิยมในการใช้งานกระสุนเบอร์นี้มันลดลงขนาดไหน ก็ให้มองเหล่าหน่วยรบพิเศษหลายๆหน่วยยุคนี้ พวกเขาก็เริ่มหันไปใช้กระสุนขนาดจุดสามร้อย ดับเบิลยู เอ ซี Blackout หรือไม่ก็ไปใช้กระสุนแรงๆบึมๆคือลือคือลือไปเลยอย่างกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรนาโต แม้แต่หน่วยตำรวจปฏิบัติการพิเศษ จี ไอ จี เอ็น ชื่อดังของทางฝรั่งเศสก็ยังเคยมีการใช้งานกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ สามสิบเก้า มิลลิเมตรจากทางโซเวียตด้วยซ้ำ สรุปก็คือกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตรนาโต มันบ่แซบนั่นนะครับ เอาตามจริงทางสหรัฐอเมริกามีหลายปัจจัยมากในการพิจารณาในครั้งนี้ ทั้งความกังวลในเรื่องการพัฒนาชุดเกราะของทางรัสเซียและจีน จะอัปเกรดเจ้า M สี่ คาบิน หรือจะเปิดหน้าโครงการจัดหาปืนใหม่ให้กับทางกองทัพบกไปเลย แถมทางนาวิกโยธินก็เพิ่งประจำการปืนไรเฟิลจู่โจม เอ็ม สองเจ็ด ไอ เอ อาร์ ที่เป็นเจ้า เอช เค สี่หนึ่งหก ไอ เอ อาร์ ไปได้ไม่นานเมื่อปีคริสตศักราช สองพันสิบ และแล้วทางสภาคองเกรสก็ตัดสินใจอนุมัติโครงการจัดหาอาวุธให้กับทหารราบใหม่ในที่สุด ในปีคริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด นั่นเอง ทางกองทัพบกสหรัฐอเมริกา ก็ได้เปิดโครงการพัฒนากองทัพครั้งใหญ่ขึ้นมาใหม่อีกโครงการ ในชื่อโครงการว่า Next Generation Squad Weapon หรือ NGSW เป้าหมายของโครงการนี้ก็คือ การจัดหาอาวุธใหม่มาแทนที่ปืนเหล็กสั้น ปืนกลเบา ปืนกลอเนกประสงค์และกระสุนมาตรฐานทั้งกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตร และกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรของตน ที่มีการประจำการมาอย่างยาวนาน โครงการนี้มีการรวมอุปกรณ์ช่วยเล็งเสริมอย่างกล้องเล็งรุ่นใหม่เข้าไปด้วย ซึ่งโครงการนี้ก็เป็นการยกเครื่องใหม่ของเหล่าทหารสหรัฐอเมริกาก็ว่าได้ โดยโครงการนี้จะเป็นโครงการจัดหาปืนไรเฟิลจู่โจมมาแทนที่เจ้า M สี่ คาบิน ที่ตัวลำกล้องรองรับกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตรนาโต ปืนกลเบา เอ็ม สองสี่เก้า ที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตรนาโตเช่นกัน แม้แต่ปืนกลอเนกประสงค์ เอ็ม สองสี่ศูนย์ ที่ตัวลำกล้องรองรับกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรนาโตก็โดนด้วย มีแนวทางการกำหนดขนาดกระสุนใหม่ให้ปืนทั้งสองรูปแบบนี้ใช้งานกระสุนขนาดเดียวกัน อยู่ระหว่างกลางกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก และ เจ็ดจุดหกสอง ก็คือกระสุนขนาด หกจุดแปด มิลลิเมตร ต่อมาในปีคริสตศักราช สองพันสิบแปด ทางกองทัพก็ได้มีการเปิดรับข้อเสนอจากบริษัทต่างๆมากมาย โดยทางกองทัพต้องการปืนไรเฟิลจู่โจมรุ่นใหม่ในชื่อโมเดลก่อนประจำการว่า NGSW R และปืนกลเบาในชื่อว่า NGSW เอ อาร์ มีบริษัทเข้าร่วมยื่นข้อเสนอให้กับทางกองทัพถึง เจ็ด บริษัท โดยมี ห้า บริษัทเข้าร่วมโครงการจัดหาปืนและกระสุนใหม่ และอีก สอง บริษัทเข้าร่วมโครงการจัดหาระบบช่วยเล็งหรือกล้องเล็ง จนมาในเดือนกันยายนปีคริสตศักราช สองพันสิบเก้า ทางกองทัพก็ได้ออกมาประกาศผู้เข้ารอบเข้าสู่ขั้นทดสอบปืนต้นแบบในที่สุด โดยมี สาม บริษัทจาก ห้า บริษัทเข้ารอบในครั้งนี้ก็คือทาง Sig Sauer General Dynamics และ Textron Systems ทาง Sig Sauer ฉายเดี่ยวครบวงจรได้ส่งเจ้า ซิก เอ็ม ซี เอ็กซ์ Spear ปืนไรเฟิลจู่โจมรุ่นใหม่ของตนเข้าร่วมการแข่งขัน และได้มีการนำปืนกลเบา เอ็ม จี หกจุดแปด เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้เช่นกัน ซึ่งปืนกลเบา เอ็ม จี หกจุดแปด มันก็คือปืนกลเบาที่ทาง Sig Sauer นำปืนกลอเนกประสงค์ เอ็ม จี สามสามแปด ที่เคยพัฒนาให้ทางโซคอมใช้งานมาพัฒนาต่อยอดนั่นเอง และที่ขาดไปไม่ได้ก็คือทาง Sig Sauer ได้ส่งกระสุนขนาด หกจุดแปด คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรไฮบริดหรือจุดสองเจ็ดเจ็ด Sig Fury ที่เป็นกระสุนไฮบริดตัวปลอกกระสุนจะเป็นโลหะผสมเข้าร่วมการแข่งขัน ทาง General Dynamics ที่ได้ร่วมมือกับทาง True Velocity และ Beretta Defense พวกเขาก็ได้ส่งปืนไรเฟิลจู่โจมทรง bullpup อาร์ เอ็ม สองเจ็ดเจ็ด อาร์ และปืนกลเบา อาร์ เอ็ม สองเจ็ดเจ็ด เอ อาร์ เข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งปืนทั้งสองรุ่นของทาง General Dynamics ที่ส่งมานั้นจะใช้โครงปืนตัวเดียวกัน ส่วนกระสุนที่พวกเขาส่งมาแข่งขันนั้นก็คือกระสุนขนาด หกจุดแปด ที วี ซี เอ็ม กระสุนรุ่นนี้ปลอกกระสุนจะผลิตขึ้นมาจากวัสดุพลาสติกคอมโพสิตน้ำหนักเบา ความร้อนสะสมน้อย ซึ่งกระสุนรุ่นนี้ก็ยังได้รับคำชมจากทางกองทัพในเรื่องนวัตกรรมกระสุนคอมโพสิตด้วย ส่วนทาง Textron Systems ได้ร่วมมือกับทาง เอช เค บริษัทอาวุธจากทางเยอรมนีและ Winchester Ammunition บริษัทผลิตอาวุธและกระสุนคู่บุญสหรัฐอเมริกา ส่งปืนไรเฟิลจู่โจม ซี ที Rifle และปืนกลเบา ซี ที Automatic Rifle เข้าร่วมการแข่งขัน และพวกเขาก็ได้ส่งกระสุนขนาด หกจุดแปด มิลลิเมตร ซี ที เข้าร่วมด้วย กระสุนรุ่นนี้หัวกระสุนจะฝังอยู่ในปลอกกระสุน ทำให้มีขนาดสั้นลง ผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่มากมาย เน้นใช้งานกับปืนที่ออกแบบมาเฉพาะตัว และทางกองทัพก็ได้ให้ข้อสังเกตว่ากระสุนรุ่นนี้มันดูซับซ้อนเกินไป มีความกังวลในเรื่องการผลิตใช้งานจริง ในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบ ทางกองทัพก็ได้เริ่มการทดสอบภาคสนามกับปืนรุ่นต้นแบบ มีการทดสอบประเมินประสิทธิภาพต่างๆ ทดสอบร่วมกับกล้องเล็งของทั้งสองบริษัทที่ยื่นข้อเสนอมา ในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด โครงการนี้ก็เข้าสู่ช่วงการทดสอบประเมินรอบสุดท้ายในที่สุด จนมาในเดือนเมษายนปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ทางกองทัพก็ได้ออกมาประกาศผู้ชนะในโครงการนี้ก็คือทาง Sig Sauer และ Vortex Optics มีการเซ็นสัญญาการผลิตให้กับทางกองทัพ ในสัญญาครั้งนี้ทาง Sig Sauer จะมีการผลิตปืนไรเฟิลจู่โจม เอ็กซ์ เอ็ม ห้า ที่ต่อมาจะมีการปรับปรุงเพิ่มเติมกลายเป็นรุ่น เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด และปืนกลเบา เอ็กซ์ เอ็ม สองห้าศูนย์ ให้กับทางกองทัพ ทาง Vortex Optics จะผลิตกล้องเล็ง เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ด ส่วนทาง Winchester ได้รับหน้าที่การผลิตกระสุนขนาด หกจุดแปด คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร หรือ จุดสองเจ็ดเจ็ด Fury ให้กับทางกองทัพ มีแผนการส่งมอบล็อตแรกเพื่อการทดสอบประสิทธิภาพเป็นเจ้า เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด จำนวน ยี่สิบห้า กระบอก และเจ้า เอ็กซ์ เอ็ม สองห้าศูนย์ จำนวน สิบห้า กระบอก ในช่วงปลายปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม และทางกองทัพจะมีแผนจัดหาเจ้า เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด จำนวน หนึ่งแสนเจ็ดพัน กระบอก และเจ้า เอ็กซ์ เอ็ม สองห้าศูนย์ จำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน กระบอก เพื่อนำไปประจำการให้กับเหล่าทหารราบ กองนาวิกโยธิน และหน่วยบัญชาการปฏิบัติการพิเศษ โดยโครงการนี้มีงบประมาณเริ่มต้น สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ และคาดว่าในปีถัดไปจะใช้งบประมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ โดยคำว่า X M สองห้าศูนย์ มันเป็นตัวย่อแบ่งออกมาเป็นดังนี้ อักษร X จะย่อมาจากคำว่า Experimental หมายถึงอาวุธนำร่องที่อยู่ในช่วงการทดสอบ หรืออาวุธที่ยังไม่จัดเข้าประจำการกับทางกองทัพอย่างเป็นทางการ อักษร M จะย่อมาจากคำว่า โมเดล ใช้เรียกอาวุธของทางกองทัพที่ประจำการอย่างเป็นทางการแล้วเช่น M สี่ M สิบหก และ M สองสี่เก้า ส่วนหมายเลข สองห้าศูนย์ จะเป็นเลขลำดับต่อจากอาวุธประเภทเดียวกัน โดยหมายเลข สองห้าศูนย์ ก็เป็นรุ่นที่ประจำการต่อจากรุ่น M สองสี่เก้า นั่นเอง ซึ่งเมื่อเจ้า X M สองห้าศูนย์ เข้าสู่สายพรานการผลิตอย่างเต็มรูปแบบ และผ่านการใช้งานจริงจนได้มีการประจำการอย่างเป็นทางการแล้วนั้น ในเวลาต่อมารุ่นนี้ก็อาจจะได้รับชื่ออย่างเป็นทางการว่า M สองห้าศูนย์ ในอนาคต หรืออาจจะมีการปรับปรุงเป็นรุ่นถัดไปก็เป็นได้ เจ้า X M สองห้าศูนย์ มันมีน้ำหนักปืนเปล่าพร้อมขาซ้ายอยู่ที่ ห้าจุดเก้า กิโลกรัม หรือ สิบสาม ปอนด์ และหากติดตั้งปลอกลดเสียงไปด้วย มันจะมีน้ำหนักเพิ่มมานิดหน่อยอยู่ที่ หกจุดหก กิโลกรัม หรือ สิบสี่จุดห้า ปอนด์ ความยาวโดยรวมพร้อมปลอกลดเสียงอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบสาม มิลลิเมตร หรือ สี่สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด นิ้ว ความยาวลำกล้อง สี่ร้อยสี่สิบสี่ มิลลิเมตร หรือ สิบเจ็ดจุดห้า นิ้ว ตัวปืนมาพร้อมกับระบบการทำงานแบบแก๊สไหลกลับลูกสูบชักสั้น Gas Operated Short Stroke Piston ทำการยิงขณะลูกเลื่อนเปิด ฟีดกระสุนจากสายกระสุน ตัวปืนมาพร้อมกับกระโจมมือแบบ M-Lock สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลากหลายรูปแบบ ลำกล้องถูกออกแบบมาให้เป็นแบบลอยตัวอิสระเพิ่มความแม่นยำมากขึ้น โดยกระโจมมือแบบ M-Lock หรือ Modular Lock มันก็คือระบบยึดอุปกรณ์เสริมบนตัวปืนที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาโดยทางบริษัท Magpul Industries แถมทาง Magpul ก็เปิดเป็น Open Source ให้ทางผู้ผลิตหลายๆเจ้าสามารถใช้งานกระโจมมือแบบนี้ได้ โดยไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์แต่อย่างไร มันก็คือกระโจมมือแบบเจาะช่องที่มีการเจาะช่องหลายๆจุดเพื่อให้สามารถติดตั้งรางเสริมได้ ข้อดีของกระโจมมือแบบนี้ก็คือ ไม่มีรางติดตั้งอุปกรณ์เสริมมากับกระโจมมือตั้งแต่แรก ทำให้ไม่เกะกะและไม่เพิ่มน้ำหนักโดยไม่จำเป็น น้ำหนักเบาบางและเรียบ ให้ความรู้สึกจับสบายมือ โดยเฉพาะในเวลาที่ผู้ใช้งานจับเล็งยิงเป็นเวลานานๆ สามารถติดตั้งรางเสริมและอุปกรณ์เสริมในจุดที่ต้องการได้อย่างง่ายดาย มีความแข็งแรงทนทาน นอกจากนี้กระโจมมือยังถูกออกแบบมาเพื่อรองรับลำกล้องลอยตัวอิสระ โดยหลักการก็คือการทำให้ลำกล้องลอยตัวแบบไม่สัมผัสกับกระโจมมือ ทำให้ลำกล้องไม่ถูกกดหรือถูกบีบจากการจับถือของผู้ใช้งาน ทำให้มีความแม่นยำสูง ความแม่นยำเสถียรแม้จะมีการติดตั้งอุปกรณ์เสริม ลดผลกระทบจากแรงบีบจับของผู้ใช้งาน ตัวปืนมีการติดตั้งปลอกลดเสียงแบบปลดเร็วแถมมาให้ด้วย มีชื่อว่า ซิก เอส แอล เอ็กซ์ ซึ่งนอกจากจะสามารถลดเสียงได้แล้ว ปลอกลดเสียงรุ่น เอส แอล เอ็กซ์ มันยังสามารถลดแสงวาบเมื่อทำการยิงได้อีกด้วย มีการออกแบบ layout และส่วนประกอบต่างๆของตัวปืนตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยให้จับได้มั่นคง สามารถใช้งานได้ทั้งผู้ที่ถนัดซ้ายและผู้ที่ถนัดขวา ตัวปืนมาพร้อมกับโหมดการยิงอัตโนมัติเต็มรูปแบบ อัตราการลั่นกระสุนอยู่ที่ แปดร้อย นัดต่อนาที ระยะยิงหวังผลอยู่ที่ หกร้อย เมตร โดยมาตรฐานแล้วในการใช้งานเจ้า XM สองห้าศูนย์ เหล่าทหารจะพกกระสุนไปกันประมาณ สี่ร้อย นัด ประกอบด้วยสายกระสุนขนาด หกจุดแปด มิลลิเมตร บรรจุในกล่องผ้าเบาจำนวน หนึ่งร้อย นัด จำนวน สี่ กล่อง น้ำหนักต่อกล่องอยู่ที่ประมาณ สามจุดศูนย์เจ็ดห้า กิโลกรัม หรือ หกจุดแปด ปอนด์ ซึ่งเมื่อรวมๆกันแล้วก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สิบสองจุดสาม กิโลกรัม หรือ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ปอนด์ ฟังเหมือนน้ำหนักเยอะใช่ไหมครับ อาจจะทำให้เหล่าทหารรับภาระเรื่องน้ำหนักได้แต่เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับเจ้า เอ็ม สองสี่เก้า ที่แค่ตัวปืนไม่รวมปลอกลดเสียงมันก็มีน้ำหนักมากถึง เจ็ดจุดห้า กิโลกรัม หรือ สิบแปด ปอนด์ เหล่าทหารจะพกกระสุนไปกัน หกร้อย นัด ประกอบด้วยสายกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร บรรจุในกล่องผ้าเบาจำนวน สองร้อย นัด จำนวน สาม กล่อง น้ำหนักต่อกล่องอยู่ที่ประมาณ สามจุดหนึ่งสาม กิโลกรัม หรือ หกจุดเก้า ปอนด์ ซึ่งรวมๆกันแล้วมันก็มีน้ำหนักมากกว่า เก้าจุดสี่ กิโลกรัม หรือ ยี่สิบจุดแปด ปอนด์ มันก็ทำให้การเฉลี่ยน้ำหนักและน้ำหนักกระสุนก็จะใกล้เคียงกัน ก็คือเจ้า XM สองห้าศูนย์ พกกระสุนมาตรฐานได้น้อยกว่าประมาณ สองร้อย นัด แต่ก็แลกมาด้วยขนาดหน้าตัดกระสุนที่ใหญ่กว่า และพลังทำลายล้างก็สูงมากกว่าอย่างเห็นได้ชัด มันก็ยังสามารถรักษาความคล่องตัวได้ในเชิงน้ำหนัก ตัวพานท้ายของเจ้า XM สองห้าศูนย์ ผลิตขึ้นมาจากวัสดุโพลิเมอร์เสริมแรง Reinforced Polymer และอลูมิเนียม ทำให้มีความทนทานและมีน้ำหนักเบา ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยให้การจับถือมั่นคงยิ่งขึ้น สามารถลดแรง recoil เมื่อทำการยิงได้ดีขึ้น รวมถึงช่วยให้ควบคุมปืนได้ดียิ่งขึ้นในช่วงการยิงต่อเนื่องและการยิงเป็นชุด ออกแบบมาให้สามารถพับไปทางด้านข้างได้ ช่วยในเรื่องการพกพาและการใช้งานในพื้นที่แคบได้ดียิ่งขึ้น เช่น ใช้งานมันบนยานพาหนะหรืออาคาร แถมตัวพานท้ายยังสามารถปรับยืดหดได้ เพื่อให้เหมาะสมกับความถนัดของแต่ละคน ในการออกแบบระบบลำกล้องของเจ้า XM สองห้าศูนย์ ทาง Sig Sauer จะออกแบบระบบถอดเปลี่ยนลำกล้องให้เป็นแบบ fixed barrel ไม่สามารถถอดเปลี่ยนลำกล้องได้ระหว่างการรบ ไม่มีระบบถอดเปลี่ยนลำกล้องเร็ว Quick Change Barrel แถมมาให้ เหมือนกับปืนกลเบาหลายๆรุ่นที่แม้แต่เจ้า เอ็ม สองสี่เก้า รุ่นก่อนก็มีระบบนี้ โดยระบบ Quick Change Barrel ระบบนี้มันเป็นระบบที่ออกแบบมาใช้งานในสนามรบ ถอดเปลี่ยนลำกล้องเมื่อลำกล้องร้อนเกินไป หรือลำกล้องได้รับความเสียหายใช้งานไม่ได้ สาเหตุที่ทาง Sig Sauer ตัดระบบนี้ออกไปก็มีหลากหลายประการเลยล่ะครับ หนึ่งในนั้นก็คือทางกองทัพสหรัฐอเมริกาได้มีการปรับปรุงยุทธวิธีการรบของตนใหม่ภายใต้โครงการ NGSW ปรับแนวคิดใหม่ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนลำกล้องระหว่างการรบ เปลี่ยนแนวคิดการยิงต่อเนื่องยาวๆแบบคลาสสิกที่เคยทำกัน กลายมาเป็นแนวคิดการยิงเป็นชุดเพื่อความแม่นยำและการคลุมกลุ่มกระสุน เพื่อถนอมลำกล้องไม่ให้ร้อนเกินไปและยังช่วยประหยัดกระสุน แถมสิ่งที่ทางสหรัฐอเมริกาต้องการอีกหนึ่งอย่างก็คือ ตัวปืนจะต้องมีน้ำหนักโดยรวมเบากว่า และมีความคล่องตัวกว่าปืนกลเบารุ่นก่อนอย่างเจ้า M สองสี่เก้า ทาง Sig Sauer จึงได้มีการตัดระบบ Quick Change Barrel ออกไป เนื่องจากระบบนี้จำเป็นต้องมีชุดล็อกลำกล้องและกลไกเสริมอีกหลายอย่าง ซึ่งเมื่อตัดระบบนี้ออกไป ตัวลำกล้องคู่ตัวของเจ้า XM สองห้าศูนย์ มันก็ต้องมีความทนทานมากขึ้น เพื่อให้สามารถใช้งานระยะยาวในสนามรบได้ พวกเขาจึงได้เลือกวัสดุทนความร้อนสูงมาใช้ผลิตลำกล้องแทน เพื่อให้ลำกล้องรองรับการยิงต่อเนื่องได้ในระดับหนึ่งโดยไม่เสียรูป นอกจากศูนย์หยาบแบบพับได้ที่มาคู่ตัวกับเจ้า XM สองห้าศูนย์ ในโครงการนี้เจ้า XM สองห้าศูนย์ มันจะมาพร้อมกับกล้องเล็งรุ่นใหม่จากโครงการ NGSW ในชื่อโครงการย่อยว่า Fire Control System ก็คือกล้องเล็งจากทางค่าย Vortex Optics Vortex NGSW เอฟ ซี ที่ทางสหรัฐอเมริกาประจำการมันในชื่อว่า XM หนึ่งห้าเจ็ด โดยกล้องเล็งรุ่นนี้เป็นกล้องเล็งอัจฉริยะรุ่นใหม่ที่ผสมผสานเทคโนโลยีขั้นสูงต่างๆหลากหลายอย่าง เพื่อเพิ่มความแม่นยำและประสิทธิภาพในการต่อสู้ของเหล่าทหารในสนามรบ ตัวกล้องเล็งจะเป็นกล้องเล็งเลนส์ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร กำลังขยาย หนึ่งถึงแปด เท่า มีเลเซอร์วัดระยะทางและเลเซอร์เล็ง ช่วยวัดระยะทางอย่างแม่นยำ และช่วยในการเล็งยิงในสภาพแวดล้อมที่มีแสงน้อยหรือมืด มีระบบ Active Reticle ประมวลผลและแสดงข้อมูลดิจิทัลบนเลนส์ทั้งระยะทาง จุดเล็ง ข้อมูลสภาพแวดล้อมต่างๆ โดยไม่จำเป็นต้องเปิดแหล่งกำเนิดแสงเพิ่มเติม มีระบบคำนวณวิถีกระสุนและเซ็นเซอร์สภาพอากาศ มีความทนทานดีเยี่ยม ลุยได้ทุกสภาพแวดล้อม ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อให้การยิงแม่นยำยิ่งขึ้น สามารถใช้งานได้หลากหลายภารกิจ ซึ่งจัดว่าเป็นอุปกรณ์ช่วยเล็งสำคัญสำหรับการรบในยุคปัจจุบันและอนาคต ซึ่งด้วยออปชันต่างๆ บวกกับประสิทธิภาพของตัวปืน แถมตัวปืนมันยังมีความอเนกประสงค์สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ มันก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของทางกองทัพได้แบบก้าวกระโดด ในเดือนกันยายนปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม เจ้า XM สองห้าศูนย์ มันก็ได้ถูกส่งมอบให้กับทางกองพลส่งอากาศที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง และกรมทหารที่ เจ็ดสิบห้า เพื่อทำการทดสอบการใช้งานจริง และต่อมาในเดือนมีนาคมปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ ทางกรมทหารราบที่ ห้าศูนย์หก กองพลส่งอากาศที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็ได้เริ่มมีการใช้งานอย่างเป็นทางการในที่สุด ซึ่งทางกระทรวงกลาโหมเน้นการส่งมอบปืนใหม่และอาวุธใหม่เหล่านี้ ให้กับหน่วยแนวหน้าทางแปซิฟิกก่อน เตรียมรับมือกับความขัดแย้งฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับทางประเทศจีน นอกจากนี้ทางสหรัฐอเมริกาก็ยังมีแผนส่งมอบปืนใหม่และอุปกรณ์ใหม่ไปยังกองทัพต่างๆในค่ายทหารสโคฟิลด์รัฐฮาวายในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วย แถมหลังจากนี้ทางสหรัฐอเมริกาก็เตรียมทยอยส่งมอบปืนล็อตใหม่นี้พร้อมอุปกรณ์ใหม่ให้กับทางกองทัพที่เหลือต่อไป ซึ่งก็จัดเป็นเรื่องที่น่าจับตามองเลยแหละครับ เนื่องจากทางสหรัฐอเมริกามีแผนจัดหาเจ้า XM สองห้าศูนย์ ส่งมอบให้กับเหล่าทหารทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน กระบอกเท่านั้น หากจะจัดหามาแทนที่เจ้า M สองสี่เก้า ทั้งหมด หากเปรียบเทียบกับเจ้า M สองสี่เก้า ในคลังแสงทั้งหมดที่มีอยู่ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น กระบอกนั้น ก็คงต้องใช้งบประมาณอีกมหาศาลเลยแหละครับ ครับก่อนลากันไป ยังไงก็ขอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปใหม่ๆต่อไป ช่องเรามีประวัติปืนมากมายให้ได้รับเลือกชมกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับ